ไม่ต้องเสียดายนะครับ เดี๋ยวเขาก็รัดมาใหม่ อึ๊บ ดูกิ่งนี้ ยังตัดได้ อึ๊บ บิดหน่อยครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ แต่งชะอม แต่งกิ่ง ลำไย ติดตัวไว้ครับ เข้าสวน มันต้องได้ใช้อ่ะ นี่ ใครยังไม่ได้ แต่งกิ่งชะอมนี่ใครมีชะอมที่บ้านนี่ เช็คด่วนนะครับเพื่อนๆ แล้วเราจะ มีกินเรื่อยๆครับ อย่าปล่อยให้เขายาว จนเกินไปครับ เดี๋ยวสักพักเรารดน้ำแต่เขาก็แทงยอดออกมาให้เราตัดใหม่ ได้ครึ่งกอแล้วครับเพื่อนๆ นี่